แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตรง ตื่นได้แล้ว วันนี้คุณมีงานมากมายต้องทำเลยฝ่าบาท ใช่ คุณได้เป็นราชินีแห่งอังกฤษหนึ่งวัน มันต้องสนุกแน่เลย คุณลุกจากเตียงตอนเก้าโมงเช้าและมุ่งหน้าไปที่ระเบียงเพื่อเพลิดเพลินกับเสียงของนักเล่นปี่สกอตส่วนตัวของคุณ แล้วนี่ใครเนี่ย อ๋อ คอกี้ทรงเลี้ยงที่วิ่งเข้ามาคลอเคลียคุณนี่เอง ถัดไป อาบน้ำก่อนอาหารเช้า ไม่มีการอาบน้ำฝักบัวสำหรับฝ่าบาท ไม่มีอะไรดีไปกว่าอ่างอาบน้ำที่ผ่อนคลาย สมเด็จพระราชินียังมีอ่างอาบน้ำในรถไฟส่วนพระองค์ด้วย ตอนนี้คุณมุ่งหน้าไปที่ห้องครัว เดี๋ยวก่อน พระราชินีที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ ไม่เสวยพระกยาหารเช้าในครัว คุณมุ่งหน้าไปที่ห้องรับประทานอาหารแทน คุณคิดว่าโต๊ะคงจะเต็มไปด้วยเครื่องถ้วยชามที่ดีที่สุดที่วางเตรียมอยู่ แต่ไม่ ราชินีชอบเสวยพระกยาหารจากทัพเพอร์แวร์ คุณอาจคิดว่าจะกินอะไรก็ได้ที่คุณอยากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพอใจ เบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอด เค้กช็อกโกแลต เอามาเลย แต่สมเด็จพระราชินีทรงยึดมั่นในตารางเวลา และการเสวยพระกายอาหารที่เข้มงวด ไข่คนกับปลาแซลมอน และชาเออร์เกรย์หนึ่งถ้วย ขอโทษทีไม่มีกาแฟ ในช่วงวันหยุดฤดูหนาว คุณก็อาจกินขนมทรัฟเฟิลเป็นอาหารเช้า เพื่อให้รางวัลตัวเองได้ ในขณะที่คุณกำลังเพลิดเพลินกับอาหารเพื่อสุขภาพ คุณอ่านหนังสือพิมพ์ บรรทัดแรกระบุว่าคนที่รวยที่สุดในสหราชอาณาจักร สามร้อย คน คุณไม่พบชื่อตัวเองในหมู่พวกเขา ใช่ แม้แต่พระราชินีเองก็ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักร แต่อย่างน้อยคุณก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ของคุณเองในบ้าน เออ ฉันหมายถึงในวัง พระราชวังบักกิงแฮมเป็นพระราชวังขนาดใหญ่ ฉันกำลังพูดถึงห้อง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ห้อง แต่สมเด็จพระราชินีใช้ห้องแค่ หก ห้องเท่านั้น คุณมีห้องนอน ห้องนั่งเล่นส่วนตัว ห้องน้ำ และห้องแต่งตัว นอกจากนี้ยังมีห้องประชุม ที่คุณจะได้พบปะบุคคลสำคัญแบบตัวต่อตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานของคุณ และที่ลืมไม่ได้คือห้องเอ็มไพร์ซึ่งส่วนใหญ่ทำหน้าที่เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรอ ได้เวลาแต่งตัวแล้ว โชคดีที่ไม่มีงานเฉลิมฉลองในตารางเวลา เพราะงั้นคุณไม่ต้องเปลี่ยนชุด ห้า ครั้งในวันนี้ โอ้ รองเท้าใหม่เอี่ยมเหล่านี้ดูสวยจัง ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลรองเท้ากัดนะฝ่าบาท ผู้ช่วยคนหนึ่งของคุณได้จัดการให้คุณแล้ว คุณแต่งหน้าด้วยตัวเอง ในความเป็นจริงแล้ว ราชินีจ้างช่างแต่งหน้ามืออาชีพเพียงปีละครั้งเท่านั้น สำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ในวันหยุด ในขณะที่แต่งตัว คุณก็ฟังวิทยุที่มีเพลงฝรั่งเศสเพราะๆ และคุณก็เริ่มร้องตาม เดี๋ยวก่อน คุณไม่เคยรู้ภาษาฝรั่งเศสมาก่อนเลย อืม ตอนนี้คุณเป็นราชินีแห่งอังกฤษแล้ว นั่นหมายความว่าคุณใช้ภาษาฝรั่งเศสได้คล่องเลย เกือบพร้อมแล้ว อย่าลืมกระเป๋าถือของคุณ ทุกวันนี้มันมีมากกว่ากระเป๋าถือสำหรับเก็บของใช้ส่วนตัวของคุณ แต่เป็นสิ่งที่ช่วยในการส่งสัญญาณลับไปถึงผู้ช่วยของคุณ วางไว้บนโต๊ะถ้าคุณอยากออกไปภายใน ห้า นาที หากคุณไม่ค่อยสนุกกับการสนทนาให้วางไว้บนพื้น ทีมของคุณจะพาคุณออกจากที่นั่นโดยเร็วที่สุด เอาละไปทำงานของราชินีกันเลย คุณมีจดหมายมากมาย พระราชินีอังกฤษได้รับจดหมายมากถึง สามร้อย ฉบับต่อวัน คุณต้องส่งจดหมายถึงคู่สามีภรรยา เพื่อแสดงความยินดีในวันครบรอบแต่งงาน หกสิบ ปี และ เจ็ดสิบ ปีของพวกเขา อ๋อ และอย่าลืมเขียนแสดงความยินดีกับทุกคนที่อายุครบ หนึ่งร้อย ปี และ หนึ่งร้อยห้า ปีด้วย จนถึงขณะนี้ราชินีได้ส่งจดหมายไปแล้วมากกว่า ห้าแสนสี่หมื่น ฉบับ แน่นอนว่าเธอมีผู้ช่วยคอยช่วยเหลือเช่นกัน และใครก็ตามที่อยากส่งจดหมายแฟนคลับถึงราชินี ก็ส่งจดหมายไปที่พระราชวังบักกิงแฮมในลอนดอนได้ แต่อย่าลืมเริ่มด้วยมาดาม และจบด้วยข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นข้ารับใช้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนและเชื่อฟังมาดาม ใช่เรื่องจริงนะ โอเค แล้วหน้าที่ราชินีอื่นๆของคุณล่ะ คุณต้องเจอนายกรัฐมนตรีในวันพุธ และมอบพระบรมราชานุญาต เช่นตาประทับการอนุมัติสำหรับกฎหมายที่เสนอใหม่ นอกจากนี้คุณยังมีการประชุมตอนเช้า และคุณจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ และมอบรางวัลตามตารางงานด้วย ข่าวดีก็คือวันนี้ไม่มีเลย แค่ต้องจัดการกับกองจดหมาย และ อ่า ใช่ กล่องแดงลึกลับ มันต้องการการเอาใจใส่เป็นพิเศษ หากคุณมีการนัดพบหรือการประชุมสำคัญ เลขานุการจะนำโปรไฟล์ของบุคคลที่คุณจะต้องพบมาให้คุณ เอาล่ะ มาพูดเรื่องดีๆอย่างของขวัญกัน ถึงเวลาเพิ่มอีก สองสาม รายการ ในรายการของขวัญที่ราชวงศ์จัดพิมพ์ทุกปี สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ได้รับของต่างๆ ตั้งแต่ที่ใส่กระดาษโพสต์สิทธิ์ทำจากเงิน ไปจนถึงรถสปอร์ตใหม่เอี่ยม มีข้อเสียคือคุณใช้ของขวัญได้ แต่ของขวัญนั้นไม่ได้เป็นของคุณอย่างเป็นทางการ แต่เป็นทรัพย์สินของงานสะสมศิลปะหลวง แต่เรื่องอื่นที่คุณได้สนุกในฐานะที่เป็นราชินี คือการมีวันเกิดสองวัน มันเป็นประเพณีเก่าแก่ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบแปด วันแรกคือวันที่สมเด็จพระราชินีประสูติ และวันที่สองคือวันที่อากาศดี และเฉลิมฉลองได้โดยไม่มีปัญหา เพราะในอังกฤษ เอาล่ะ มาดูฟีดกัน โอ้ ใช่ คุณเป็นดาวบนโซเชียลมีเดีย มีผู้ติดตามมากกว่า แปด ล้านคนใน Instagram ห้า ล้านคนใน Facebook และมากกว่า หกแสนห้าหมื่น คนใน YouTube แน่นอนว่านี่คือบัญชีของราชวงศ์ แต่เฮ้ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่ อีกเรื่องหนึ่งคือพระราชินีเดินทางบ่อยมาก ท่านเสด็จเยือนมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ และรู้ไหมว่าในฐานะพระราชินีองค์ปัจจุบัน คุณไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือเดินทางเพื่อไปต่างประเทศ ไม่ต้องใช้ใบขับขี่เพื่อขับรถด้วยเช่นกัน ฮ่า สิทธิพิเศษจากงาน สิบสามนาฬิกา ในที่สุดก็ได้เวลาอาหารกลางวัน อาจเป็นมื้อแสนอร่อยที่มีถึงสี่คอร์ส แต่ราชินีโปรดที่จะเสวยแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น อาหารมื้อเที่ยงของพระองค์อาจเป็นสลัดจานใหญ่ ไก่ย่าง และผลไม้สด เป็นจานเคียงหรือเมื่อพระองค์ไม่ค่อยหิว สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ก็ทรงโปรดแซนด์วิชทูน่าเป็นพิเศษ นั่นเป็นสิ่งที่คุณจะกินในวันนี้เพราะทำกินง่าย ทาเนยบนขนมปัง หั่นแตงกวา แต่ต้องแน่ใจว่าหั่นเป็นชิ้นบางๆ อย่างที่ราชินีชอบ ใส่พริกไทยทูน่า มายองเนสด้านบนแล้วก็กินได้เลย อ้อ และไม่มีคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งสำหรับราชินี เพราะงั้นก็ลืมเรื่องการกินมันฝรั่ง พาสต้า และข้าวไปได้เลย สมเด็จพระราชินีทรงทุ่มเทให้กับการเสวยพระกายาหารที่ดีต่อสุขภาพ อย่างที่ตอนนี้คุณน่าจะรู้แล้ว ต้องไม่ลืมพิซซ่าและน้ำอัดลมขวดใหญ่กิน เมื่อวันแห่งการเป็นราชินีสิ้นสุดลงด้วยล่ะ ตอนนี้คุณมีเวลาว่าง สองถึงสาม ชั่วโมง คุณก็ทำสิ่งที่คุณอาจทำอยู่แล้วทุกวันในชีวิตปกติ ที่ไม่ใช่ราชินีแห่งอังกฤษ Netflix ไงล่ะ สมเด็จพระราชินีทรงโปรดการทอดพระเนตรซีรีส์บางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตของพระองค์เอง อืม ถ้าพวกเราทุกคนมีภาพยนตร์ที่สร้างเกี่ยวกับตัวเรา เราทุกคนก็น่าจะดูเหมือนกันแหละ คุณเหลือบมองเล็บของคุณ แย่จัง สีทาเล็บหลุดนิดหน่อย ได้เวลาทำเล็บแล้ว หากคุณกังวลว่าจะมีคอลเลกชันสีมากมายให้เลือก ก็ไม่ต้องกังวล เพราะพระองค์ทาสีเดิมมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ย้อนกลับไปตอนนั้น ช่างทำผมของราชินีได้เขียนจดหมายถึงแบรนด์หนึ่ง เพื่อขอขวดน้ำยาเล็บสีชมพูอ่อน ซึ่งเป็นสีที่พระองค์ทรงใช้ตั้งแต่นั้นมา มันไม่แพงเท่าไหร่ด้วย แค่ขวดละ สามร้อย บาทเท่านั้น ห้าโมงเย็น ถึงเวลาน้ำชากับของหวาน ใช่ ได้เวลาดื่มด่ำ ราชินีมักเลือกเค้กช็อกโกแลตโปรดของพระองค์ เป็นชิ้นขนาดพอเหมาะ สูตรเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี เสิร์ฟครั้งแรกแด่สมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย และไม่มีการเปลี่ยนแปลงสูตรเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อืม อร่อย คุณสวาปามทั้งชิ้น แทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยด้วยซ้ำ อย่าลืมสิว่าวันนี้คุณเป็นใคร คุณต้องกินอย่างช้าๆและสุภาพ คุณเอื้อมมือไปหยิบอีกชิ้น แต่น่าเสียดายที่ทำแบบนั้นไม่ได้ อย่าลืมสิว่าพระองค์จริงจังกับโภชนาการมาก เย็นแล้วมีเรื่องหนึ่งที่คุณอยากทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ในฐานะราชินีแห่งอังกฤษเมื่อเช้านี้ เป็นสิ่งที่พระองค์โปรดมากที่สุด และทำทุกวันนั่นก็คือการขี่ม้า วู้ฮู้ ไปเลย แม้จะมีพระชนมายุ เก้าสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระราชินียังคงออกกำลังกาย และรักษารูปร่างด้วยวิธีนี้ พระองค์ทรงเลี้ยงม้าเองด้วยเช่นกัน และไม่เคยพลาดงานแสดงม้ารอยัลวินเซอร์ประจำปีเลย การขี่ม้าทำให้คุณหิว คุณมุ่งหน้ากลับไปที่พระราชวัง ซึ่งมีอาหารค่ำรอคุณอยู่แล้ว คุณตบท้ายด้วยเครื่องดื่มที่มีฟองและหวาน อืม นั่นแหละ ใช่เลย ยี่สิบสามนาฬิกา เวลาที่พระราชินีมักเข้าบรรทม คุณยังไม่เหนื่อยและยังไม่หลับ จากนั้นเสียงนาฬิกาก็เตือนคุณว่าเที่ยงคืนแล้ว เปลือกตาของคุณเริ่มหนัก คุณหลับตาและหลับไปอย่างรวดเร็ว เสียงปลุกในตอนเช้าทำให้คุณสะดุ้งตื่น วันนี้ไม่มีปี่ คุณมองไปรอบๆอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งเดิม ไม่มีคอกี้ ไม่มีอ่างอาบน้ำเพื่อการผ่อนคลายหรือการขี่ม้า เพียงแค่แมวของคุณจ้องมองคุณอย่างว่างเปล่า รออาหารเช้าของมัน ฝ่าบาท